ครับสวัสดีค่ะครับสี่เจ็ดวันนี้ในเกมไม่ได้อยู่ในเกมครับนี่เราอยู่แอปตัดต่อผมก็คือ KineMaster นี่เองนะครับ คนรักลอยก็ถามมันว่า ทำฉากเขียวให้มันเนียนๆยังไงล่ะครับจริงๆรักลอยไม่ทำหรอกครับมาตอบคุณดูเฉยๆแล้วก็ไปกันเลยนะครับ วิธีทำฉากเขียวให้เนียนๆนะครับ ปกติทำไอ้เจ้าแอปปกตินินจานั่นนะครับ ผมยังไม่เคยทำไอ้มีชาเกี่ยวกับ KineMaster เลยนะครับทำแต่ที่นินจา โอเค มีรถน้ำไปทางไหนวะ อันนี้ไง เดี๋ยวผม วางอีกฉากอันนี้แล้วกันนะครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยไม่ใช่รู้เอารูปมาก่อนเอารูปก่อน เออสีดำแล้วก็ น้ำชาเขียว นี่ผมก็มีนะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมติถ้าอยากจะกดติดตามก็นี่ครับนี่นี่นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่นี่โอเค ผมจะขอย้ายก่อนแล้วกันครับ อืม ก็กดที่นี่แล้วก็ไปที่มินี่ แล้วก็ไปที่จุดที่ฉากเขียวนะครับ นี่ ถ้าก็การเนี่ยอยากจัดให้เลยครับนี่คือของใหญ่ๆ ถ้ารู้ว่า เขามาสงสัยว่ามันไม่เขียวพอใช่ไหมครับก็ไปตรงนี้แล้วก็กด มานี่ครับนี่ แล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดมาสักห้าสิบสี่ครับ โอเค เป็นไงครับเนียนไหมครับคุณดูเนียนไหม โอเคแค่นี้แล้วกันนะครับจำไว้เสมอครับภาพภาษาเขียนไม่เนียนอ่ะ สมสมมุติใช่ไหมล่ะเออสมมุติใช่ไหมสมสมมุตินี่สมมุติ ถ้าเกิดเราคำฉากเขียนไม่เนียนอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยทำอะไรที่รูปผ่านอย่างเงี้ย เงี้ย นี่ครับเห็นฉากเห็นสีเขียวแวบๆใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้เป็นห้าสิบสี่นะครับ หรือห้าสิบห้าก็ได้ครับ ถ้าตามวิสัยการตกแต่งเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย